กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลที่ไหนนะครับ มานี่เลยพระเครื่องทั่วไทยตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ วันนี้ยินดีนำเสนอในราคาองค์ละ 100 บาทเหมือนเดิมนะครับ ใครซื้อ 2 องค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่ง 50 บาทครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0966614848 นะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับ ดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยเพื่อไม่ให้เสียเวลาดูไปโทรไปนะครับ ไปไวๆนะครับ องค์ที่1นะครับ <coughs> องค์ที่1นะครับ บางขุนพรหมนะครับนี่พิมพ์ขาโต๊ะนะครับ กรุใหม่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่1องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่2นะครับ จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่พิมพ์หน้าแก่นะครับ เนื้อออกโซนสีเทาๆนะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่3ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้องค์ที่3องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่4ก็จะเป็นพระกุหูยานนะครับ พระกุหูยานเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่4นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5นะครับ5กับ6นะครับ จอบเล็กกับจอบใหญ่นะครับ นี่องค์ที่5จะเป็นจอบเล็กนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์ที่6ก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับ นี่นะครับ5กับ6นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่7นะครับ พระกุนะครับ นี่พระกุนะครับ เนื้อดินนะครับ องค์ใหญ่ๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่7องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่8นะครับพระล่วงนะครับ8กับ9นะครับ8เป็นพระล่วงเนื้อดินนะครับ9เป็นพระล่วงเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ดูองค์นี้องค์ที่8ก่อนนะครับ พระล่วงเนื้อดินนะครับ กรุสุโขทัยนะครับนี่ องค์ที่9ก็จะเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ8กับ9นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ องค์ที่10นะครับ นี่เลยเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ นี่เหรียญชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่10แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ จะเป็นพระคงลำพูนนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่11นะครับ พระคงลำพูน องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่12องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13จะเป็นพระปิดตานะครับ สายใต้นะครับ นี่นะครับ ปิดตาสายใต้นะครับ หมายเลข13หรือว่าองค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่14ก็จะเป็นเหรียญชินราชนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับตัวหนังสือ3แถวนะครับองค์นี้องค์ที่14นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่15ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดกระไหลเงินนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นแรกกระไหลเงินนะครับองค์นี้องค์ที่15องค์ต่อไปครับองค์ที่16ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่พิเศษพิมพ์2หน้านะครับ องค์นี้องค์ที่16องค์ต่อไปนะครับองค์ที่17นะครับเป็นจันลอยหลวงปู่โตะนะครับนี่นะครับเป็นจันลอยหลวงปู่โตะนะครับองค์นี้องค์ที่17องค์ต่อไปนะครับองค์ที่18นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อดินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อดินนะครับนี่เป็นเนื้อดินนะครับสวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่18องค์ต่อไปนะครับองค์ที่19ก็จะเป็นพระปิดตานะครับนี่ไม่หลวงปู่ไข่ก็หลวงปู่จีนนะครับ องค์นี้องค์ที่19องค์ต่อไปนะครับองค์ที่20นะครับพระกุนะครับชินราชนะครับนี่หยดน้ำองค์ใหญ่ๆนะครับเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่20แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่21นะครับก็จะเป็นขุนแผนนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้องค์ที่21องค์ต่อไปครับองค์ที่22นะครับพระผงสุพรรณเนื้อสีดำนะครับ22นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่23นะครับ23 24นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมลอกนะครับ23 24นะครับหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมลอกนะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่25พระกุต่อเลยพระกุสายเหนือเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่25องค์ต่อไปนะครับองค์ที่26ก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับน่าจะเป็นพิมพ์สังคติมีหูนะครับ หรือไม่ก็พิมพ์ฐานคู่นะครับองค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่27ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟนะครับนี่สวยๆเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่27องค์ต่อไปครับ อ้าว28ปิดตาสายใต้นะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับนี่องค์นี้องค์ที่28นะครับปิดตาสายใต้เนื้อทองแดงเถื่อน องค์ต่อไปครับองค์ที่29ก็จะเป็นเหรียญหลวง เหรียญ อะไรเนี่ยหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเหรียญชุบทองนะครับออกจังหวัดสุรินทร์ปี08นะครับ องค์นี้องค์ที่29 ต่อไปครับ30นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่30แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่31นะครับก็จะเป็นแม่นางกวักนะครับด้านล่างน่าจะเป็นปีหมานะครับ หรือปีกระต่ายนะครับแกะจากกระดูกนะครับองค์นี้องค์ที่31องค์ต่อไปนะครับองค์ที่32นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อปากก้านะครับ32องค์ต่อไปนะครับองค์ที่33นะครับก็จะเป็น หลวงพ่ออะไรพระกุ พระกุนางพญานะครับพระกุนางพญาพิมพ์เทวดานะครับองค์นี้องค์ที่33องค์ต่อไปนะครับองค์ที่34ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดนะครับวัดสะพานนะครับเนื้อปากก้านะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่34องค์ต่อไปครับองค์ที่35รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ35นี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่36นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงนะครับแต่ก็สภาพโดนอะไรมาไม่รู้นะครับองค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปนะครับองค์ที่37พระกุเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์ใหญ่ๆนะครับองค์นี้องค์ที่37องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับ นี่เลยเหรียญหลวงพ่อทบนะครับเหรียญหลวงพ่อทบกระไหลเงินนะครับปี18นะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่39ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่39นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40ก็จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เข่าบ่วงนะครับ นี่นะครับหรือฐานคู่นะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับวัดเกตนะครับนี่ วัดเกตพิมพ์เข่าบ่วง องค์ต่อไปครับ องค์ที่41 42นะครับ41ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะครับ42ก็จะเป็นเจริญพรบนนะครับนี่นะครับ41 42นะครับเนื้อทองแดงลมดำเหมือนกันนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่43นะครับพระกุนะครับนี่พระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่43องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่นะครับกู้ผู้ชนะนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับ44องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่45ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ เนื้อขุมสนิมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่45นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ46ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่46เนื้อทองแดง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับก็จะเป็นพระหล่อนะครับโบราณนะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ47นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48ก็จะเป็นพระกุณาดูนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่พระกรุณาดูนะครับองค์นี้องค์ที่48องค์ต่อไปครับองค์ที่49ก็จะเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่องค์นี้องค์ที่49องค์ต่อไปนะครับองค์ที่50นะครับ พระผงสุพรรณนะครับองค์ใหญ่ๆเลยนะครับไม่รู้กุอะไรนะครับนี่องค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ละ100บาทนะครับใครซื้อ2องค์จะส่งฟรีนะครับซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจะส่ง50บาทนะครับ ไปกันต่อนะครับกับ51ก็จะเป็นพระปิดตาสายใต้นะครับนี่พระปิดตาสายใต้นะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับนี่51นะครับไฟสะท้อน องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่52นะครับก็จะเป็นรูปหล่อพระครูพิบูลนะครับรูปหล่อปั๊มรุ่นแรกนะครับพระครูพิบูลนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับองค์นี้องค์ที่52องค์ต่อไปครับองค์ที่53ก็จะเป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างนะครับเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่53องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54 55ก็จะเป็นพระปิดตาท้ายย่านนะครับหรือชีโบนนะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับนี่54 55นะครับนี่นะครับ54 55ต่อไปนะครับ56นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่56องค์ต่อไปนะครับองค์ที่57ก็จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับปี16นะครับองค์นี้องค์ที่57องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58ก็จะเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ อาจารย์เฮงนะครับ องค์นี้องค์ที่58องค์ต่อไปครับองค์ที่59ปิดตาเนื้อผงคุกลักไม่รู้ที่เลยนะครับนี่องค์นี้องค์ที่59องค์ต่อไปนะครับองค์ที่60นะครับก็จะเป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับเนื้อปากก้านะครับองค์นี้องค์ที่60แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับ นี่เลยพระกุเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่61นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่62นะครับ นี่พระกุเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ พระกุคล้ายๆหลวงพ่อโตนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่63นะครับ นี่นะครับ พระผงสุพรรณนะครับ นี่หน้าแก่อีกหนึ่งองค์เนื้อออกสีเทาๆนะครับ องค์นี้องค์ที่63องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่64ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่64องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่65พระกุเนื้อชินเงินนะครับ นี่ไม่รู้พระกุหลวงพ่ออะไรนะครับ องค์นี้องค์ที่65ไม่รู้กุไหนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่66นะครับ ก็จะเป็นขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ พระกุเช่นกันนะครับ เนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่66องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่67นะครับ ก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ รุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ องค์นี้องค์ที่67องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่68ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นปี32นะครับ องค์นี้องค์ที่68องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่69ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ออกวัดหนองหลวงนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับ องค์นี้องค์ที่69องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่70นะครับ นี่เลยพระหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ พิมพ์อะไรล่ะสมีสมีเนี่ยแหละครับ นี่องค์นี้องค์ที่70แล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่71ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่71องค์ต่อไปครับ72นะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกต6ชั้นแขนหักศอกนะครับ แตกลายงาสวยๆนะครับ72องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่73ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ องค์นี้องค์ที่73นะครับ หลวงพ่อเงินขี้ตา5ชาย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่74ก็จะเป็นพระกุนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ นี่นะครับ74นะครับ พระกุนางพญาพิมพ์เข่าตรง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่75นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระกุนาคปกนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่75องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่76อันนี้ก็เป็นพระกุเช่นกันนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่76องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่77นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะครับ เนื้อปากก้านะครับ องค์นี้องค์ที่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่78นะครับ78นะครับนี่เลยเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดโบสถ์กงธนูนะครับนี่องค์นี้เหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับองค์ที่78องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่79พระกุนะครับนี่พระกุนะครับนางวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่79องค์ต่อไปนะครับองค์ที่80นะครับนี่เลยเหรียญหลวงพ่อกิจนะครับเนื้อทองแดงนะครับวัดป่าเกตนะครับ องค์นี้องค์ที่80องค์ละ100นะครับใครซื้อ2องค์จัดส่งฟรีนะครับใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ มา81นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้ออัปปาก้านะครับนี่81นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้ออัปปาก้าปี12องค์ต่อไปนะครับองค์ที่82ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนปี17นะครับองค์นี้องค์ที่82องค์ต่อไปนะครับ83ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ ปี21นะครับองค์นี้องค์ที่83องค์ต่อไปนะครับองค์ที่84ก็จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับนี่พระหล่อโบราณไม่รู้ที่นะครับ นี่หลุดนะฮะองค์นี้องค์ที่84นะครับ องค์ต่อไปนะครับ85นี่เลยซุ้มกอนะครับนี่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับนี่เนื้อมะขามเปียกเลยนะครับองค์นี้องค์ที่85สวยงามมากๆ องค์ต่อไปครับ86นะครับก็จะเป็นพญาเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่พญาเต่า เรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเต่ามหาเสน่ห์มหาโชคมหาลาภนะครับนี่86องค์ต่อไปนะครับองค์ที่87นะครับก็จะเป็นพระกุเปิดโลกสุโขทัยพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่87องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่88วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่88วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่89นะครับนี่เลย พระผงนะครับหลวงปู่ภูวัดอินทรามนะครับเป็นลูกศิษย์สมเด็จโตนะครับองค์นี้องค์ที่89องค์ต่อไปนะครับองค์ที่90นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงนะครับนี่เหรียญอาจารย์มั่นเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่90นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่91นะครับนี่รูปหล่อนะครับรูปหล่อไม่รู้ที่นะครับหล่อโบราณนะครับ91นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่92นะครับก็จะเป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์เจดีนะครับ92องค์ต่อไปครับองค์ที่93นะครับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีป่ะเนี่ยนี่นะครับเนื้อปากก้านะครับ93องค์ต่อไปนะครับองค์ที่94นะครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญกงจักรนะครับ94องค์ต่อไปนะครับองค์ที่95นะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะครับหลังยันนะครับไม่รู้ที่นะครับ95องค์ต่อไปนะครับองค์ที่96นะครับ วัดระฆังนะครับลงรักปิดทองนะครับ96นะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่97นะครับนี่เลยพระกุเช่นกันนะครับเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่97องค์ต่อไปนะครับองค์ที่98นะครับพระกุนะครับเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่98องค์ต่อไปนะครับองค์ที่99นะครับ พระกุเนื้อดินอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ใหญ่ๆนะครับองค์นี้องค์ที่99องค์ต่อไปนะครับองค์ที่100นะครับ นี่เลยดีกว่าเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับองค์ที่100นะครับนี่ อย่าลืมนะครับ 0966614848 นะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับองค์ละ100นะครับใครซื้อ2องค์จัดส่งให้ฟรีนะครับองค์เดียวจะมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ ไปกันต่อนะครับ101นะครับนี่ขุนแผนนะครับพายเดี่ยวนะครับนี่ขุนแผนพายเดี่ยวนะครับเนื้อดินนะครับ101องค์ต่อไปนะครับองค์ที่102นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่102องค์ต่อไปนะครับองค์ที่103นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2482นะครับเนื้อปากก้านะครับ103นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่104นะครับนี่นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่104องค์ต่อไปนะครับองค์ที่105นะครับก็จะเป็นสมเด็จไซเกอร์นะครับนี่สมเด็จไซเกอร์นะครับวังหน้านะครับองค์นี้องค์ที่105นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่106ก็เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับพระกุเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่106 องค์ต่อไปนะครับองค์ที่107ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเช่นกันนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเหรียญข้างพญานาคนะครับนี่องค์นี้องค์ที่107องค์ต่อไปนะครับองค์ที่108นะครับก็จะเป็นวัดพับนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เป็นพระวัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับ108องค์ต่อไปนะครับองค์ที่109นะครับ109ก็จะเป็น ซุ้มกอนะครับซุ้มกอก้นหอยนะครับนี่ซุ้มกอพระกุเนื้อดินนะครับพิมพ์ก้นหอยนะครับองค์นี้องค์ที่109องค์ต่อไปนะครับองค์ที่110นะครับก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ110องค์ต่อไปนะครับ111นะครับอันนี้ก็จะเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับนี่องค์นี้องค์ที่111นะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม องค์ต่อไปนะครับ112นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชายใหญ่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่112องค์ต่อไปนะครับ113นะครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะครับนี่113นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่114ก็จะเป็นพระล่วงยืนตอนะครับนี่พระล่วงยืนตอเนื้อมันมากๆนะครับพระกุนะครับ114องค์ต่อไปนะครับองค์ที่115ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ100อ๋อเป็นพิมพ์2หน้าเลยนะครับ115นะครับวัดระฆังพิมพ์2หน้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่116นะครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นของหลวงปู่บุญนะครับเนื้อผงนะครับจุ่มรักนะครับ116องค์ต่อไปนะครับองค์ที่117นะครับก็จะเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่117นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่118นะครับก็จะเป็นพระคงนะครับเนื้อสีดำนะครับนี่พระคงนะครับพระคงลำพูนเนื้อสีดำนะครับ118องค์ต่อไปนะครับองค์ที่119ก็จะเป็นพระกุกำแพงเพชรนะครับเนื้อดินนะครับพระกุเขี้ยวงูนะครับนี่119องค์ต่อไปนะครับองค์ที่120นะครับก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับองค์นี้องค์ที่120องค์ต่อไปนะครับองค์ที่121นะครับพระกุนะครับเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่121องค์ต่อไปนะครับองค์ที่122นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อธรรมจักรนะครับเนื้อทองแดงนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่122องค์ต่อไปนะครับ123ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ6ชั้นนะครับแขนหักศอกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่123องค์ต่อไปนะครับ124นะครับก็จะเป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่124องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่125นะครับซุ้มกอนะครับ นี่ พิมพ์ใหญ่นะครับ ไม่มีกระหนกข้างนะครับ เนื้อดินนะครับ125องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่126นะครับ นี่รูปหล่อเก่าๆไม่รู้ที่นะครับ126องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่127นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ127นะครับนี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่128พระกุนาคปกนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่128องค์ต่อไปนะครับ129ก็จะเป็นพระกุเช่นกันนะครับ เนื้อดินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่129องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่130นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แตกลายงาสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่130องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่131นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตา5ชายเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ131นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่132นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระชินราชนะครับ เนื้อดินน่าจะเป็นพระกุนะครับ132องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่133นะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่133มวลสารแน่นๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่134นะครับ นางกำแพงนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ พระกุนะครับ นี่นางกำแพงเพชรนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่134องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่135พระกุเพชรบูรณ์นะครับ เนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่135องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่136นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่136องค์ต่อไปนะครับ137นะครับ ก็จะเป็นวัดพับนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่วัดพับพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่137องค์ต่อไปนะครับ138นะครับ ก็จะเป็นพระยอดขุนพลนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ พระกุยอดขุนพลนะครับ138องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่139นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่139องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่140นะครับ เป็นพระเปิมนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่นะครับ พระกุนะครับ องค์นี้องค์ที่140องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่141นะครับ 141นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นใต้ร่มเย็นนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ141นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่142นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ142นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่143นะครับ นี่เหรียญหล่อ5นะครับ143นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่144ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อชะไหนนะครับ เหรียญเสือหัวขาดนะครับ เนื้อทองแดงหลวงพ่อชะไหนนะครับ144นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่145นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับ วัดดอนไร่นะครับ เนื้อปากก้านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่145องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่146นะครับ ก็จะเป็นพระกุเชตุพนนะครับ บัวสองชั้นนะครับ เนื้อดินนะครับ กุสุโขทัยนะครับ146นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่147นะครับ ก็จะเป็นพระผงสุพรรณหน้าแก่อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่147องค์ต่อไปนะครับ148นะครับ ก็จะเป็นเหรียญนาคปก8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่148องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่149นะครับ <coughs> ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะหันข้างนะครับ รุ่นสร้างโรงเรียนนะครับ149นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ องค์ที่150นะครับ นี่นะครับ เหรียญเก่าปีลึกนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่150ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็รีบโทรมารีบทักไลน์มาเลยนะครับ 0966614848 นะครับ สวัสดีครับ